ครับเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ตามที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ออกมาตรการทางการเงินในรูปแบบต่างๆนะครับที่มาช่วยเหลือ ผู้ที่ได้ผลกระทบจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดจากโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับรวมถึงมีกลไกให้ทางสถาบันการเงินเนี่ยส่งผ่านความช่วยเหลือไปยังลูกหนี้ให้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับในวันนี้ทางคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินหรือกนส.ก็เห็นว่าเศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ฟื้นตัวชัดเจนนะฮะแม้ว่าการฟื้นตัวเนี่ยก็อาจจะยังไม่เท่าเทียมกันในแต่ละภาคเศรษฐกิจแต่ก็เห็นถึงผลดีนะครับต่อสถานะของลูกหนี้ในหลายๆกลุ่มนะครับขณะที่ทางสถาบันการเงินเองเนี่ยในระบบเนี่ยก็ก็มีความมั่นคงนะครับสะท้อนได้จากในเรื่องของเงินกองทุนนะครับเงินสำรองที่มีอยู่นะครับแล้วก็สภาพคล่องที่อยู่ในระดับสูง ดังนั้นเนี่ยก็ทำให้หลักเกณฑ์การกำกับที่เราทำที่ผ่านมาในเรื่องของการผ่อนคลาย และก็มาตรการช่วยเหลือทางการเงินในฐานะที่เรียกว่าวงกว้างนะครับหรือ broad base เนี่ยก็มีความจำเป็นลดลงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทยอยปรับเข้าสู่ระดับที่ปกติได้หรือ policy normalization นะครับแต่ก็ยังไงก็ตามเนี่ยก็คงต้องยังคงนะครับดูแลมาตรการที่เรียกว่าเป็นเฉพาะ จุดนะฮะ targeted เพื่อที่จะดูแลลูกหนี้รายย่อยเปราะบางต่างๆนะครับในการนี้ก็จะขออนุญาตที่จะให้ทางผู้อำนวยการอาวุโสคุณศักภพทางฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคนะครับและคุณผู้อำนวยการอาวุโสคุณสุวรรณีนะครับฝ่ายนโยบายการเงิน นโยบายสถาบันการเงินนะครับได้ให้รายละเอียดเรียนเชิญคุณศักภพครับ
ครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นต้อง เอ่ออยากจะเล่าถึงภาพของเศรษฐกิจก่อนนะครับ เพื่อปูพื้นว่าทำไมมาตรการจึงมีการปรับไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหน้าแรกเนี่ยอยากจะให้ภาพนะครับว่าพัฒนาการของเศรษฐกิจณตอนนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับในช่วงโควิดนะครับก็คือปี หกสาม หกสี่เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ อยากให้ดูที่ตารางที่ทางทางขวามือนะครับ จะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเป็น ช็อคที่เข้ามาในช่วงโควิดเนี่ยเป็นช็อคที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ลึกมากนะครับ ดูจากตัวเลขของตัว จี ดี พี เนี่ยจะเห็นได้ว่าปี หกสามเนี่ยลบไปที่ประมาณลบ หกจุดสอง นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในบาง quarter เนี่ยลบไปถึงลบสิบนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ถ้าเราดูรูปทางด้านซ้ายมือจะเห็นได้ว่าจุดต่ำสุดเนี่ยของเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณไตรมาสที่สอง ซึ่งลบไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึงเรื่องของการบริโภคนะครับ เรามีการปิดนะครับ ปิดเมืองนะครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ทำไม่ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าการบริโภคในช่วงนั้นเนี่ย หกสาม หกสี่ เนี่ยก็แทบจะไม่โตนะครับ หรือว่าติดลบด้วยซ้ำไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เป็นแรงขับเคลื่อนหลักเนี่ย จริงๆเนี่ยแทบจะไม่ได้เข้ามาเลยนะครับจริงๆตัวหกล้านคนในปีหกสามเนี่ยก็จะเป็นในช่วง คิว หนึ่ง ที่เรื่องของนักท่องเที่ยวยังเข้ามาได้อยู่แต่หลังจากนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็ที่กระทบก็คือเรื่องของการจ้างงานนะครับเรื่องของจำนวนนะครับเรื่องของจำนวน ผู้ว่างงานแล้วก็เสมือนการ เสมือนว่างงานเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นมากนะครับกับถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิดเนี่ยก็ไปพีคในปีปีที่แล้วนะครับเพิ่มขึ้นกว่าหนึ่งล้านคนนะครับที่ สามจุดสาม ล้านคนนะครับนั่นก็คือในช่วงโควิดอยากจะเห็นภาพว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันลงไปลึกมากนะครับอาจจะฉายภาพมาปัจจุบันเนี่ย เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเราเห็นเป็นยังไงบ้างนะครับประมาณการล่าสุดที่ทางกนง.ได้ออกไปนะครับเมื่อเอ่อที่ได้ทราบกันนะครับในปีหกห้าเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสาม นะครับแล้วก็ในปีหกหกเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับก็จะเห็นได้ว่า มีการฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เร็วมากแต่ก็มีการฟื้นตัวต่อเนื่องแล้วก็จะเห็นได้ว่าในปี หกหกเนี่ยการโตที่ สี่จุดสอง เนี่ยก็ถือว่าโตได้ค่อนข้างดีนะครับอาจจะถือว่าโตอาจจะมากกว่าระดับศักยภาพไปด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ถ้ามาดูในครับในแง่ของการบริโภคเอกชนเนี่ยก็กลับมาได้ค่อนข้างดีนะครับโตได้ค่อนข้างดีทั้งในสองปีนะครับปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับนักท่องเที่ยวนะครับก็จะกลับมานะครับปีนี้อาจจะเห็นตัวเลขที่หกล้านคนนะครับซึ่งจริงๆหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับแล้วก็ปีหน้าที่เรามองไว้ที่สิบเก้าล้านคนนะครับผู้ว่างงานนะครับเรื่องของตลาดแรงงานเองเนี่ยก็ณสิ้นปีเนี่ยเราก็คาดว่าเริ่มจะกลับมาสู่ระดับปกติเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ระดับเรื่องของจำนวนผู้ว่างงานและเสมือนการว่างงานเนี่ยก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับอันนี้ก็อยากจะพูดถึงภาพรวมจริงๆแล้วก็ระบบของ banking เองเนี่ยที่ได้แถลงไปล่าสุดเนี่ยตัวเลขใน คิว หนึ่ง เนี่ยสินเชื่อเองก็โตอยู่ที่เกือบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับภาพเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับจากช่วง ช่วงที่ปีโควิดนะครับกับตอนนี้ นะครับคำถามนะครับในหน้าต่อไปเนี่ยคือว่าแล้วถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยในแง่กรอบการดำเนินนโยบายในภาพใหญ่ในระยะต่อไปเนี่ยควรมี หน้าตา เป็นยังไงนะครับ ในแง่ของเรื่องของเป้าหมายการทำนโยบายในช่วงนี้เนี่ย หลักๆเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของเศรษฐกิจให้มีการฟื้นตัวอย่างไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้สะดุดนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้เศรษฐกิจเนี่ยมีมีการฟื้นตัวที่เข้มแข็งนะครับนั่นก็ยังเป็นตัวตัวหลักที่เราต้องให้ความสำคัญอยู่นะครับ ซึ่งในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรา ไปดูเนี่ย ในแง่ของ การดำเนินนโยบายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐนะครับภาคกระทรวงการคลังนะครับในแง่ของนโยบายการเงินและก็นโยบายด้านสถาบันการเงินเนี่ยมีการ ทำนโยบายที่พยุงเศรษฐกิจที่เป็นลักษณะที่ที่มากอย่างไม่เคยมีมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราเรียกว่า all in measures นะครับที่เรามีอะไรเนี่ยเราก็พยายามที่จะช่วย ทำให้มั่นใจว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะไม่หยุดชะงักนะครับแล้วก็ระบบสถาบันการเงินเนี่ยดำเนินต่อไปได้นะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเรื่องของนโยบายการคลังเองเนี่ยก็มีการออกตัวพรกเองเนี่ย รวมวงเงินถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับ แล้วก็ในแง่ของนโยบายการเงินเองเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยก็ลดต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับที่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็คาไว้อย่างนั้นเกือบเกือบสองปีนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เรื่องของภาวะการเงินต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดพันธบัตรหรือว่าเรื่องของดอกเบี้ยสินเชื่อเองเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ต่ำเป็นประวัติการณ์เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงมีการลดตัว เอฟ ไอ ดี เอฟ fee ด้วยนะครับในช่วงปี หกสาม นะครับก็ทำให้ภาวะการเงินแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับ ทางด้านนโยบายทางด้านสถาบันการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับ มีการทำให้มั่นใจว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยสามารถจะทำหน้าที่ตัวกลางช่วยเหลือลูกหนี้ได้ และในขณะเดียวกันเนี่ยระบบสถาบันการเงินเองเนี่ยก็มีความเข้มแข็งนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยเราก็มีทั้งตัวมาตรการในแง่ของการเติมสภาพคล่องนะครับที่เราเห็นเรื่องของพรกตัว soft loan ตัวแล้วก็ตัวพรกสินเชื่อฟื้นฟูนะครับตัวมาตรการการปรับโครงสร้างหนี้นะครับที่เน้นในแง่ของกลุ่มที่มีเปราะบางนะครับรวมถึงเรื่องของ เอฟ ไอ ดี เอฟ ฟรีที่มีการลดนะครับก็คือมีการช่วยทำให้มั่นใจว่าธนาคารเนี่ยสามารถจะส่งผ่านความช่วยเหลือไปให้ลูกหนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับโดยส่วนหนึ่งก็ใช้เงินของภาครัฐเข้าไปช่วยสนับสนุนนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือมีเรื่องการจำกัดการการจ่ายเงินปันผล อันนี้ก็คือทำให้มั่นใจว่าสถาบันการเงินณช่วงนั้นเนี่ยมีความมั่นคงมี buffer เพียงพอนะครับที่จะรองรับในแง่ของความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจให้ได้นะครับ จริงๆก็ก็ตอนนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราทำมาตรการไปเยอะมากนะครับ แล้วก็ทำแบบลักษณะที่ที่ที่ลักษณะที่ all in ก็คือพยายามทำให้มั่นใจว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังเดินต่อไปได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนไปแล้ว การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความจำเป็นนะครับของการที่เราใช้มาตรการดูแลเศรษฐกิจในลักษณะที่เป็นวงกว้างหรือ broad base เนี่ยจึงมีความจำเป็นน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกแล้วครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยการที่เราใช้ตัว policy space หรือพื้นที่ในเชิงนโยบายไปค่อนข้างเยอะเนี่ยความจำเป็นในการสะสมเรื่องของ policy space ก็จะมีความจำเป็นมากขึ้นในระยะต่อไปนะครับ ในประเด็นที่สองนะครับนโยบายที่เราทำทำที่เราทำมากแล้วก็นานเกินไปเนี่ยจริงๆเองเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงนะครับ จึงต้องพยายามที่จะเริ่มทยอยปรับกลับเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นนะครับ หรือที่เราเรียกว่า policy normalization นะครับเรื่องของนโยบายการเงินเองเราก็ได้มีการสื่อสารไปแล้วว่าจะเริ่มมีการ normalization ชัดเจนขึ้นนะครับ ซึ่งตัวส่วนของนโยบายด้านสถาบันการเงินเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ทิศทางก็จะสอดคล้องกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางคุณสุวรรณีก็จะมีการพูดคุยในรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
ค่ะ มาถึงหน้าในมาตรการทางการเงินนะคะจากเส้นกราฟที่อยู่ทางด้านบนนะคะเราพลอตนะคะว่าจากสถานการณ์เศรษฐกิจในช่วงต้นตามที่คุณศักภพพูดไปนะคะว่าในวันนั้นเนี่ยในช่วงต้นปีหกสามเราเจอกับสถานการณ์ในลักษณะแบบใดบ้างนะคะก็ทำให้ในช่วงต้นที่มีมาตรการทางการเงินก็จะเน้นในเรื่องของการปูพรมเป็นวงกว้างเพื่อลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดนะคะและจากมาตรการล็อกดาวน์ของภาครัฐเป็นการเร่งด่วนนะคะงั้นมาตรการช่วงต้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วยเหลือลูกหนี้นะคะก็จะเป็นพักชำระหนี้ในวงกว้างนะคะทุกคนที่เข้าเงื่อนไขเนี่ยได้รับการพักชำระหนี้ทั้งหมดนะคะรวมถึงมาตรการเงินปันผลและ เอฟ ไอ ดี เอฟ ฟรี ที่คุณศักภพพูดไปว่าเป็นมาตรการเชิงกว้างที่ปูพรมออกไปแล้วก็ใช้กับทุกๆที่เหมือนเหมือนกันลูกหนี้ทุกๆรายก็จะได้ผลเหมือนเหมือนกันนะคะแต่หลังจากนั้นนะคะที่ผ่านมาแบงก์ชาติก็ได้มีการปรับเปลี่ยนมาตรการนะคะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปมาโดยตลอดยกตัวอย่างอย่างมาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้นะคะจากการพักหนี้ เอ่อเป็นการทั่วไปเป็นวงกว้างนะคะเราได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นการพักหนี้ที่ target ขึ้นก็คือพักให้กับเฉพาะลูกหนี้ที่ยังมีความเดือดร้อนยังได้รับผลกระทบหนักอยู่จนท้ายที่สุดนะคะเราได้ปรับโหมดนะคะในแง่ของมาตรการการพักชำระเนี่ยเป็นมาตรการแก้หนี้ระยะยาวนะคะที่ออกไปในช่วงวันที่สามกันยาหกสี่ที่ผ่านมาและมาตรการนี้ก็ยังคงอยู่จนถึงสิ้นปีหกหกนะคะซึ่งก็จะสอดรับกับทางผ่านเศรษฐกิจที่ทางคุณศักภพพูดไปนะคะว่าเรามองว่าต้นปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยน่าจะฟื้นตัวได้ชัดเจนมากกว่าเอ่อยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของเอ่อนโยบายในเรื่องปันผลและ เอฟ ไอ ดี เอฟ ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวในรายละเอียดต่อไปนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่เราเรียกว่าเราทยอยนะคะปรับนโยบายเข้าสู่ภาวะปกตินะคะหรือเรียกว่า policy normalization นะคะโดยในขณะที่เราก็ยังไม่ละทิ้งนะคะกลุ่มเปราะบางที่เราคิดว่าเป็นลูกหนี้รายย่อยที่เรายังคงต้องควรดูแลใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ ก่อนจะเข้าถึงตัวมาตรการที่จะออกมาในวันนี้นะคะเออขอในแง่ของภาพรวมคงไม่ได้ไล่ตัวเลขทุกตัวนะคะแต่ต้องการจะบอกว่าในทุกมาตรการที่ออกไปนะคะเรามีการ enforce นะคะติดตามดูผลของมาตรการทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้หนี้เดิมถ้าทางสื่อมวลชนจำกันได้นะคะตัวมาตรการแก้หนี้เดิมเนี่ยลูกหนี้ที่อยู่ภายใต้มาตรการเคยสูงกว่านี้หลายเท่านะคะประมาณ สามถึงสี่ เท่าในช่วงกรกฎาคมหกสามซึ่งลูกหนี้ที่อยู่ภายใต้มาตรการก็จะมีการทยอยเข้าและออกจากมาตรการตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะคะที่เกิดขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวลูกหนี้ก็ลดต่ำลงนะคะนอกจากนี้เนี่ยเราได้มีการเพิ่มช่องทางพิเศษนะคะสำหรับลูกหนี้ที่อาจจะเดือดร้อนเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คลินิกแก้หนี้นะคะทางด่วนแก้หนี้รวมถึงมีการให้ความรู้ผ่านโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนนะคะรวมถึงในเรื่องของโครงการพักทรัพย์พักหนี้ซึ่งก็เป็นประโยชน์กับลูกหนี้ธุรกิจนะคะที่เข้าโครงการได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยยอดก็ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน หนึ่งแสนล้านบาทที่เราตั้งไว้นะคะ นอกจากนี้ในส่วนของการเติมเงินใหม่นะคะที่เราออกตั้งแต่พรกซอฟท์โลนไปเมื่อพบข้อจำกัดนะคะในปีหกสามเนี่ยต้นปีหกสี่แม้วงเงินยังเหลืออยู่เราก็ออกพรก สินเชื่อฟื้นฟูตัวใหม่ออกมานะคะและเมื่อใช้พรกสินเชื่อฟื้นฟูตัวใหม่ไปได้เพียงประมาณไม่ถึงหกเดือนนะคะแม้ว่าวงเงินเนี่ยได้ออกไปตามเป้าที่วางไว้คือ หนึ่งแสนล้านบาทแรกภายในหกเดือนแต่สามารถออกไปได้ในสี่เดือนเราก็มีการปรับตัวเงื่อนไขของมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูเพื่ออุดนะคะในจุดที่เงินอาจจะไปไม่ถึงนะคะเพื่อรองรับกับลูกหนี้ที่มีกลุ่มเสี่ยงเพิ่มเติม นะคะ ดังนั้นสำหรับภาพในวันนี้นะคะในการปรับทิศทางการดำเนินนโยบายนะคะเกี่ยวกับสถาบันการเงินภายใต้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะคะมาตรการแรกนะคะที่เรากำลังดูแลอยู่ก็คือในเรื่องของการยกเลิกนะคะการจำกัดการจ่ายเงินปันผลโดยให้สถาบันการเงินพิจารณาจ่ายจากกำไรสุทธิประจำปีนะคะโดยยึดหลักความระมัดระวังอันนี้ก็เป็นเพียงการเราที่เรากลับไปสู่สถานะปกตินะคะจากการจำกัดการจ่ายซึ่งต้องเรียกว่าเป็นสถานะที่ไม่ปกติ ในส่วนที่สองก็คือจะเป็นเรื่องของการปรับอัตราเงินนำส่งกองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ นะคะกลับมาที่ร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ต่อปีแต่อันนี้นะคะตัวที่เราลดยังมีผลจนถึงสิ้นปี หกห้า นี้นะคะเพราะฉะนั้นตัวที่จะกลับมาปรับเป็นอัตราปกติจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราคมหกหกเป็นต้นไปนะคะทั้งสองมาตรการนี้เนี่ยก็เป็นมาตรการที่ออกไปในลักษณะ broad base นะคะโดยเฉพาะในส่วนของมาตรการ เอฟ ไอ ดี เอฟ นะคะเราคิดว่าสถาบันการเงินมีความมั่นคงนะคะเข้มแข็งและสามารถดูแลช่วยเหลือลูกหนี้โดยใช้ส่วนของสถาบันการเงินโดยที่จะไม่เป็นปัญหากับภาระการคลังในระยะยาว อย่างไรก็ดีนะคะในมาตรการช่วยเหลือในส่วนอื่นๆที่เราวางไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรการเดิมที่ยังมีผลอยู่นะคะไม่ว่ามาตรการแก้หนี้ระยะยาวที่เราตั้งใจตั้งแต่ต้นนะคะว่าเราวางยาวไปจนถึงสิ้นปีหกหกซึ่งอันนี้จะสามารถช่วยเหลือลูกหนี้ได้ทุกกลุ่มนะคะโครงการพักทรัพย์พักหนี้นะคะที่เป็นไปตามพระราชกำหนดตัวฟื้นฟูก็ยังอยู่นะคะจนถึงเมษาปีหน้ารวมถึงมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูอย่างไรก็ดีนะคะจากการที่เราเข้าไปดูข้อมูลนะคะจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่ปรับตัวดีขึ้นแต่เนื่องจากเป็นลักษณะการปรับตัวที่ไม่เท่าเทียมกันในแต่ละจุดหรือที่เรียกว่าเป็น uneven นะคะเราพบว่ายังมีลูกหนี้รายย่อยนะคะในกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยนะคะอออยู่ในส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินเชื่อที่เราเรียกว่าเป็นสินเชื่อไม่มีประกันหรือว่า unsecured loan นะคะที่ยังมีความเป็นห่วงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะทางกนส.ก็มีมตินะคะต่อโครงการลดอัตราผ่อนชำระหนี้บัตรเครดิตขั้นต่ำหรือที่เราเรียกว่า minimum payment นะคะที่เคยกำหนดในอัตราปกติที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้นะคะเราลดมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งจะหมดอายุสิ้นปีนี้เนี่ยขอต่อตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอีกหนึ่งปีนะคะรวมถึงโครงการขยายระยะเวลาการชำระหนี้ของสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนะคะที่เคยกำหนดไว้ที่หกเดือนและเราขยายมาเป็นหนึ่งปีนะคะก็จะหมดอายุสิ้นปีนี้พร้อมกับตัวมินเปก็ขยายออกไปอีกหนึ่งปีนะคะเอ่อเท่ากันนะคะก็จะไปครบสิ้นปีหกหกเท่ากับตัวมาตรการแก้หนี้ระยะยาวนะคะอันนี้ก็เพื่อเป็นการคงดูแลในแง่ของสภาพคล่องของลูกหนี้นะคะลดภาระการจ่ายชำระหนี้ในช่วงที่ค่าครองชีพสูงนะคะ กับอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับลูกหนี้ในกลุ่มเปราะบางนี้ที่อาจจะได้ไหลหรือว่าเริ่มมีปัญหาการชำระหนี้แล้วนะคะเราจะมีการปรับปรุงโปรแกรมการจ่ายหนี้ของคลินิกแก้หนี้นะคะโดยจะมีการปรับเงื่อนไขนะคะเพื่อเอื้อให้ตัวเจ้าหนี้และลูกหนี้สามารถเข้าโครงการได้มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะคะเราเตรียมการที่จะจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีประกันในช่วงไตรมาสสามของปีนี้นะคะเพื่อเป็นมาตรการที่จะอุดหรือว่าปิดนะคะจุดที่รั่วสำหรับลูกหนี้ที่ได้มีการไหลไปเป็นหนี้ที่มีปัญหาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมาตรการโดยรวมทั้งหมดแม้ว่าเราจะยกเลิกตัวนี้แล้วเราก็ยังคงมีตัวมาตรการที่จะมาช้อนในกลุ่มที่ยังเป็นจุดเปราะบางของระบบอยู่ ขออนุญาตลงในรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะว่าในเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึง มีนโยบายนะคะจำกัดการจ่ายเงินปันผลแล้วก็ลด เอฟ ไอ ดี เอฟ ฟรีในอดีตนะคะก็ต้องเท้าความตามที่คุณสักกภพพูดไปในแง่ของสถานการณ์โควิดในช่วงต้นนะคะที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อเศรษฐกิจไทยและมีความไม่แน่นอนสูงทำให้เราออกสองมาตรการนี้นะคะเพื่อ ตัวเงินปันผลก็จะเป็นกันชนนะคะให้สถาบันการเงินเก็บสะสมเงินกองทุนเพื่อรองรับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นรวมถึงได้ปรับลดอัตราเงินนำส่งเข้ากองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ เป็นมาตรการชั่วคราวนะคะเพื่อลดต้นทุนทางการเงินให้กับสถาบันการเงินและให้สถาบันการเงินสามารถให้ความช่วยเหลือได้นะคะสำหรับเหตุผลนะคะที่ยกเลิกในครั้งนี้นะคะโดยสรุปก็คือในเรื่องปันผลก็เราพบนะคะว่าสถาบันการเงินยังคงมีความมั่นคงแข็งแกร่งนะคะเพียงพอรองรับสถานการณ์ภายใต้ภาวะ Stress Test ในอนาคตได้และถ้าคงไว้จะกระทบความเชื่อมั่นนะคะต่อนักลงทุนนักวิเคราะห์และบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะคะถึงข้อสงสัยว่าเออความมั่นคงนั้นถ้าไม่มีข้อกังวลแล้วทำไมยังคงในเรื่องของการจำกัดอัตราการจ่ายเงินปันผลอยู่นอกจากนี้นะคะก็สอดคล้องกับแนวทางของผู้กำกับดูแลในต่างประเทศจำนวนมากนะคะที่ได้ยกเลิกนโยบายนี้ไปแล้วในช่วงที่กำหนดขึ้นมาในช่วงโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็ดีนะคะในมุมของธนาคารประเทศไทยก็ยังต้องให้สถาบันการเงินก็ต้องยึดหลักความระมัดระวังนะคะโดยพิจารณาอัตราการจ่ายปันผลให้สอดคล้องกับฐานะผลการดำเนินงานและดูความเสี่ยงในระยะข้างหน้าด้วยนะคะ สำหรับในส่วนของ เอฟ ไอ ดี เอฟ ฟรีนะคะก็สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจที่ปรับตัวดีขึ้นและการปรับกลับมาอยู่ที่อัตราเดิมนี้นะคะก็จะช่วยให้หนี้นะคะของ เอฟ ไอ ดี เอฟ เนี่ยสามารถทยอยลดลงตามเป้าหมายไม่สร้างภาระให้กับภาคการคลังในระยะยาวนะคะทั้งนี้เนี่ยเรายังย้ำนะคะว่าสถาบันการเงินต้องให้ความสำคัญต่อการส่งผ่านนะคะต้นทุนตัวนี้ที่จะบรรเทาผลกระทบต่อภาคธุรกิจและประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งตัวมาตรการ เอฟ ไอ ดี เอฟ ยังคงมีผลจนถึงสิ้นปี หกห้า นะคะ ในส่วนของบัตรเครดิตก็ตามที่สรุปไปนะคะก็จะมีการคงอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง หกสิบหก และทยอยปรับขึ้นเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสิบเจ็ด นะคะและจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ปกติในปี หกสิบแปด ส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลก็เช่นกันนะคะก็ขยายระยะเวลาเป็น หนึ่ง ปีนะคะให้ถึงสิ้นปี หกสิบหก นะคะก็จะไปพร้อมกับมาตรการแก้หนี้ระยะยาว โดยสรุปนะคะมาตรการภาพรวมในหน้านี้นะคะตัวเส้นสีฟ้านะคะก็เรียนว่ามาตรการแก้หนี้ระยะยาวโครงการพักทรัพย์พักหนี้ การลดอัตราเงินนำส่งนะคะเอ่อและสินเชื่อฟื้นฟูรวมถึงเรื่องของการส่งเสริมการจัดตั้ง เจ วี เอ็ม ซี เนี่ยจะยังคงมีอยู่นะคะยังไม่จบเพื่อเป็นการที่จะมั่นใจนะคะว่าเรายังคงมีมาตรการที่ดูแลลูกหนี้ที่ยังคงประสบภาวะที่อาจจะเป็นขาที่เราเรียกว่าเป็นเคขาล่างนะคะที่ยังได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ยังมีผลกระทบจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาอยู่นะคะในส่วนนอกจากนี้เราก็มีช่องทางเสริมนะคะในเรื่องของคลินิกแก้หนี้ทางด่วนแก้หนี้เหมาหนี้และมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ
ครับ <coughs> จากที่ทั้งสองท่านได้ได้ สรุปให้แล้วก็ให้รายละเอียดนะครับโดยสรุปสาระสำคัญของของวันนี้ก็คือว่าเราก็ยังเห็นนะครับในแง่ของเศรษฐกิจในภาพรวมที่มีแนวโน้มที่ฟื้นตัวชัดเจนขึ้นนะครับถึงมันก็ยังอาจจะยังไม่มีความเท่าเทียมกันในแต่ละภาคเศรษฐกิจนะครับยังก็ตามเนี่ยยังยืนยันนะครับว่าระบบสถาบันการเงินเนี่ยมีความมั่นคงนะครับสะท้อนได้จากระดับเงินกองทุนที่สูงมากนะครับเงินสำรองที่เพียงพอรองรับต่อตอนนี้ที่อาจจะเสื่อมลงนะครับแล้วก็สภาพคล่องที่อยู่ในระดับสูงนะครับสามที่เราพูดถึงก็คือว่าหลักเกณฑ์ต่างๆที่เรากำกับและผ่อนปรนมาตรการช่วยเหลือทางการเงินที่ส่งผลเป็นวงกว้างเนี่ยก็มีความจำเป็นลดลงจากเหตุผลที่ผมได้พูดถึงนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับเข้าสู่ระบบปกติได้นะครับซึ่งวันนี้ที่เราจะยกเลิกก็คือเรื่องของการจำกัดเรื่องของเงินปันผลนะครับโดยที่สถาบันการเงินก็ต้องอยู่ในความระมัดระวังในเรื่องของนี้นะครับในการจะจ่ายปันผล สองก็เรื่องของการส่งเงินให้ เอฟ ไอ ที เอฟ นะครับซึ่งเราก็จะกลับไปอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ส่วนเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญนะครับในการที่จะผลักดันมาตรการที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่เกี่ยวกับเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้อย่างยั่งยืนนะครับต้องการให้ลูกหนี้เนี่ยได้อยู่รอดโดยดูในเรื่องของศักยภาพของลูกหนี้เองการปรับแก้หนี้ในระยะยาวนะครับสองก็คือเรื่องของโครงการพักทรัพย์พักหนี้ที่มีอยู่นะครับก็อยากที่ให้ผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะโอนทรัพย์แล้วก็มาชำระหนี้ได้แล้วก็มาซื้อคืนได้ในเวลาที่กำหนดนะครับสามก็คือการเพิ่มสภาพคล่องภายใต้มาตรการสินเชื่อฟื้นฟูนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราอยากจะเห็นและก็ผลักดันให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีมาตรการเพิ่มเติมอย่างที่คุณสุวรรณพูดถึงนะครับเพื่อที่จะดูแลลูกหนี้รายย่อยที่มีความเปราะบางให้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นหรือ targeted ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นสาระสำคัญในการแถลงข่าวในวันนี้ครับขอบคุณครับ